พรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังผ่านไป15นัดเราพอจะมองออกไหมครับว่าทีมไหนลุ้นแชมป์ทีมไหนลุ้นท็อปโฟร์ทีมไหนบอกลาท็อปโฟร์ไปได้เลยหรือทีมไหนน่าจะตกชั้น ผมจะไม่พูดถึงทีมตกชั้นหรือทีมลุ้นแชมป์ในคลิปนี้นะคลิปนี้ผมจะมาโฟกัสเฉพาะทีมลุ้นท็อปโฟร์มีกี่ทีมที่ได้ลุ้นมีกี่ทีมที่ยังมีโอกาสมีกี่ทีมที่ ไม่ต้องไปหวังมันละนะครับก่อนอื่นใครมาดูคลิปแล้วชอบนะกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์และกดติดตามให้ทุกแพลตฟอร์มของภามอยากคุยนะครับโดยเฉพาะช่องแดงนะผมฝากแล้วฝากอีกนะครับผมต้องการผู้ติดตามอย่างน้อย 2,000 คนภายในสิ้นปีนี้นะขาดอีกประมาณ200เนาะโอเคเข้าเรื่องนะครับถ้าเราไปดูที่ตารางคะแนนนะผมขอตัดลิเวอร์พูลออกนะครับผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่ในจุดที่ไม่ต้องมาสนใจเรื่องท็อปโฟร์แล้วลิเวอร์พูลสนใจแค่ลุ้นแชมป์อย่างเดียวพอจะได้แชมป์หรือไม่แค่นั้นจบเลยสำหรับลิเวอร์พูลนะ แต่ทีมอื่นๆตั้งแต่อันดับที่2ลงมานะครับไม่ว่าจะเป็นเชลซีอาร์เซนอลซิตี้นอตติงแฮมฟอเรสต์แอสตันวิลล่าไบรตันบอร์นมัธเบรนท์ฟอร์ดฟูลแลมสเปอร์นิวคาสเซิลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยยังอยู่ในข่ายนะแต่ ผมขออนุญาตตัด บอร์นมัธเบรนท์ฟอร์ดและฟูลแลมออกไปก่อนนะเพราะผมเชื่อว่าด้วยขนาดของทีมนะครับด้วยมาตรฐานของทีมผมเชื่อว่าทีมเหล่านี้จะดีในช่วงนี้แต่ในระยะยาวพวกเขาจะแผ่วและจะไปไม่ถึงท็อปโฟร์อยู่ดีนะครับผมตัดไป3แล้วนะบอร์นมัธเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็ฟูลแลมกลุ่มที่2ที่ผมจะตัดออกนะครับคือไม่เชิงว่าตัดออกซะทีเดียวแต่ผมมองว่าแทบจะไม่ได้ลุ้นแล้วนั่นก็คือสเปอร์นิวคาสเซิลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลุ่มนี้โอเคกลุ่มแรกผมจะไม่บอกว่าคะแนนตามเท่าไหร่นะครับผมดูที่คุณภาพของทีมว่าพวกเขาเล็กเกินกว่าที่จะมาลุ้นท็อปโฟร์หรือจะติดท็อปโฟร์ได้สเปอร์นิวคาสเซิลและแมนยูเนี่ย ผมไม่ได้ตัดพวกเขาออกด้วยคุณภาพผู้เล่นไม่ได้ตัดพวกเขาออกด้วยขนาดของทีมไม่ได้ตัดพวกเขาออกด้วยปัจจัยอื่นๆนอกจากตารางคะแนนครับถ้าเราไปดูคะแนนนะสเปอร์นิวคาสเซิลแมนยูไนเต็ดเนี่ย20 20 แล้วก็19นะครับเอาแค่สเปอร์กับนิวคาสเซิลเนี่ยตามอันดับที่4แมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้7แต้ม ลองจินตนาการดูสิครับเอาให้สเปอร์กับนิวคาสเซิลมีแต้มเท่าซิตี้คุณว่า2ทีมเนี้ยจะจบเหนือกว่าซิตี้ได้ไหมต่อให้ซิตี้เป๋ๆอย่างเงี้ยครับด้วยมาตรฐานของ2ทีมเนี้ยผมเชื่อว่ายังไงก็จบ ไม่สูงกว่าซิตี้นี่เอาแค่ซิตี้ในอันดับที่4นะ แล้วถ้าซิตี้7แต้มสเปอร์และนิวคาสเซิลยังตามไม่ทันผมให้ไปดูอาร์เซนอลครับนำ2ทีมเนี้ย9แต้มและดูมาตรฐานดิยังไงอาร์เซนอลเหมือนจะเป๋บ้างสะดุดบ้างแต่ก็ยังมีมาตรฐานที่สูงกว่าดีกว่าเก็บผลการแข่งขันได้มากกว่านิวคาสเซิลและสเปอร์อยู่ดี9แต้มนี่โคตรเยอะนะครับผมถึงบอกว่าต่อให้แต้มเท่าวันนี้ เราจะมีใครคิดไหมว่าสเปอร์และนิวคาสเซิลแม่งจะจบอันดับดีกว่า อาร์เซนอลและนี่9แต้มนะเชลซีไม่ต้องพูดถึงครับสเปอร์และนิวคาสเซิลผมขอใช้คำนี้เลยไม่มีทางครับที่จะตามเชลซีทันนะครับเพราะฉะนั้นแมนยูยิ่งไม่ต้องพูดถึงท่านนิวคาสเซิลกับสเปอร์ไม่ทันแมนยูที่มีแค่19แต้มตามซิตี้8แต้มตาม อาร์เซนอล10แต้มแล้วก็ตามเชลซีถึง12แต้มไม่มีทางทันครับแมนยูสเปอร์และนิวคาสเซิลคุณตัดทิ้งได้เลยนะครับทีนี้ไบรตันแอสตันวิลล่าและนอตติงแฮมฟอเรสต์ล่ะทีมเหล่านี้จะทันไหม ผมพาไปดู Nottingham Forest กับ Aston Villa ก่อนครับ 2 ทีมนี้มีลุ้นนะครับ เพราะว่าตาม City อยู่แค่ 2 แต้ม แล้วก็ตาม Arsenal อยู่ 4 แต้ม แต่เดี๋ยวผมรวมไบรตันให้เลยตาม 5 แต้ม ทีมเหล่านี้ผมก็มองว่ามาตรฐานก็ยังเป็นรองทั้ง City Arsenal และก็เชลซีอยู่ดี เว้นแต่ครับ ผมขออนุญาตและขอโทษแฟนซิตี้นะ เว้นแต่ซิตี้จะโดนตัดแต้ม 10 แต้ม 15 แต้มอย่างเงี้ย Nottingham Forest Aston Villa และก็ไบรตันจะมีลุ้นที่จะติดท็อป 4 ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นท็อป 4 ล็อกเป้าเรียบร้อยครับ4อันดับแรกวันนี้แหละคือท็อป 4